ค่ะ ได้อันลาบปลาดุกมาเด้อค่ะเด้อ เสียงเจ้าเจ้ามาอีกแล้วนะคะ จากช่องแม่เลล่าพาเพลินค่ะ อันได้อัน ไปสร้างประเทศอันลาบปลาดุกเด้อค่ะเด้อ ลาบปลาดุก
เอาข้าวถ้าไม่คุยกับเบลล่าก็ปิดสิคะลูก
ตับหวานค่ะตับหวาน ตับหวานตับหวานค่ะน้าหนิงไม่กินเหรออันนี้หมกหน่อไม้ เดี๋ยวเรากินอะไรแกงหน่อไม้ส้มค่ะ
กินข้าวก่อนนะเดี๋ยวสำนัก
โอเคค่ะ เดี๋ยวค่ะเด้อ ไปสั่งเพิ่นเฮ็ดอันลาบปลาดุกเนี่ยค่ะ เพิ่นย่างปลาดุกหั่นล่ะแต่ว่าเฮาเพิ่นอยากกินนั่น อยากกินลาบไหมค่ะ ไม่อยากจะว่ามีผักเยอะแยะเลยวันเนี้ย กินกับอัน ผักกาดหินไหมคะต้นบักใหญ่งามคัก ใช่แหละผักกระเดาเดาดากเฮา เฮาเสื่องเจ้าของสิใส่นอกบัดนี้ เอาใส่เอาใส่บัดยามสิกินหาบ่พอได้บัดนี้ <coughs> ผักกระเดาเดาดากมามีอยู่ไส นี่ดิผักกระเดาเดาดาก ผักกระเดาเดาดากกินกับหยังกะแซ่บจะแม่นเว้าบ่ม่วนเนาะเดาดากว่ะ <laughs> เพิ่นพาเว้าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
คนแก่พาพูด อุ๊ยหน้าเลยนั่นลูก อร่อยไหมคะ โอ้ยมะเขือแก่ แต่ยังกินเนาะทาง FC เนาะค่ะเนาะ มาเด้อมาเด้อกินซุ่มกันเด้อค่ะเด้อ พี่น้องปองปาย FC เก่า FC ใหม่ เสียงเจ้าเจ้า เสียงแม่เลล่าพาเพลิ
เอาแม่
น
ใช้ทิชชู่ใหม่ด้วยเหรอ
ค่ะลูก ก็อันเก่ามันหมดนี่คะ ชิมมึงนะ อัน ผักกระเดาสดก็มีด้วยค่ะ อันเขาลวกไว้เขาก็เลยเอาที่ลวกไว้มากิน กินอันตัวใหญ่ กินตัวนี้มันถึงไม่แก่ลูก อันนี้อ่อนอยู่ แล้วเราก็หัดกินลูกเขือกับแม่โดยปริยายเลยใช่ไหมคะ อร่อยใช่ไหมคะมันกรอบใช่ไหม มันคันชี่กรอบแก๊บกรอบแก๊บกรอบแก๊บ
แต่ว่าหนูไม่กินตัวใหญ่หนูกินตัวเล็ก
โอเค สุดพักค่ะ ที่ก็เวลาเดิม เอาแขนขึ้นเอาแขนขึ้นให้ค่ะ มันจะโดด เอาทำอย่างนั้นทำไม
พริก
โอ้พริก เอาทิชชู่สิลูก ไปซื้อมาเด้อค่ะเด้อ จะเข้าใจว่าคุณแม่เฮ็ดเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดเมื่อยแล้วเมื่อวาน วันนี้ขอเป็นหมาดำหนึ่งวันไม่ทำอะไร
อยู่บ้าน
มาต่อเมื่อวานนี่ค่ะ อ้าวบ่ทันได้เบิด อันที่ว่าฝรั่งขี้ถี่นะคะ ฝรั่งหั่น กว่าเขาจะให้เงินเฮาเด้อค่ะเด้อ ลองใจเจ้าแล้ว ลองใจเจ้าอีก
มา
ต่อเมื่อวานนี่ อะไรลูก
ปาก
โอเคเช็ดค่ะ
หนูอื้อเลย
เพื่อที่ได้ของเขาค่ะ เป็นหนูทดลองค่ะ
ของแม่สิ
เอากินเลยค่ะ ผู้บางคนกับ เจอปุ๊บ หักแต่งงกแต่งงานผู้ใดค่ะ ผู้บางคนเพิ่นใจดีเนาะ ผู้บางคนเพิ่นพร้อมทุกอย่าง เจอฝรั่งขี้นกแน่กับห้อย นู่นนี่นั่นแล้วค่ะ เล่นง้อเล่นง่ามเล่นแง่งเพิ่นเบิดล่ะค่ะ สารพัดปัญหาค่ะ ก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ คนพร้อมกับคนบ่พร้อมมันก็ต่างกัน คลิปแรกๆที่คุณแม่ลง YouTube คุณแม่ก็เว้าเรื่องอัน เมียฝรั่งนี่แหละค่ะ ถ้าผู้ใดติดตามเนาะ FC ซุมเก่าๆอะผู้เพิ่นอยู่นำตลอดนะคะเนาะ เพิ่นอาจสิรู้ว่าเราเว้าเรื่องหยัง ปัญหาเยอะค่ะ แฟนฝรั่งนี่บ่ใช่ว่าโรยด้วยดอกกลีบดอกกุหลาบเด้อค่ะ 99เปอร์เอ้ย 100% สิมีดอก 99% ค่ะ ปัญหาเหมือนกัน คำถามเมียฝรั่งเหมือนกัน ค่ะ ทุกอย่าง 1% แค่นั้นแหละค่ะ ที่ได้แบบได้ผัวรวยผัวดีผัวซัพพอร์ตทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็บ่แม่นว่า ก็บ่ได้อยู่ซื่อๆนะคะ พวกเป็นมาดามก็ได้ค่ะ เทคแคร์สามีค่ะ ทำงานบ้านค่ะ แค่คุณไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้าน เป็นลูกจ้างเขาแค่นั้นค่ะ ถามว่า โอ้ยทั้งสิกินทั้งสิเว้านะคะเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ ทั้งอยากโสนำหมู่ เพื่อสิได้ของเพิ่นเนาะ ก็คือว่าล่ะ เพิ่นก็ย้านแม่หญิงบ้านเฮาไปตั๋วเพิ่น แต่ว่าแล้วแต่เพิ่น ผู้เพิ่นท่าได้ ผู้เพิ่นท่าบ่ได้ เพิ่นก็ไปหาผู้ใหม่ ปัญหามันมีเบิดทุกคนค่ะ ปัญหาน้อยใหญ่ไม่เท่ากัน แต่ส่วนมากแม่หญิงไทย ส่วนมากนะคะ ส่วนมากเนาะ บ่ได้เบิดทุกคนนะคะเด้อ 100% สิมีอยู่ดอก 1% หรือ 2% ที่ไม่มีปัญหาค่ะ ส่วนมากอาจจะมีลูกติดค่ะ ส่วนมากนะคะ เลิกรากับสามีไทยอ่ะ ค่อยไปได้ฝรั่งนะคะเนาะ ว่าผู้ใดค่ะ เขาว่าได้ขึ้นชื่อว่าเป็นม้าดำแล้วหั่น บินยาวเท่าหางว่าวค่ะ อันนั้นก็อยากเฮ็ด อันนี้ก็อยากได้ ของเจ้าของ อันนึงพ่อแม่ อ้ายน้องป้องปายบ่มีบัด โทรมาขอ โทรมาหยิบมายืม ค่ะ นั่นแหละ ปัญหามันเลยเกิดตามมา ปัญหาหลักนะคะเนาะ ลำพังอันโตเขากับเมียบ่เป็นหยังล่ะค่ะ เขาอาจจะเลี้ยงเกลือกินอยู่นำกันหาช่วยกันได้ค่ะ แต่ว่าเฮาเนี่ย ปัญหาเยอะในกรณีพิเศษนะคะ ผู้บางคนมีลูกติดกะพ่วงทั้งลูก พ่วงทั้งพ่อ พ่วงทั้งแม่ พ่วงทั้งอ้ายน้องป้องปายค่ะ มีหน่อยซอยหน่อย มีหลายซอยหลาย แม่นบ่คะ บ่ถูกบ่ ถ้าว่าบ่ถูกก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ ว่าผู้ใดบ่ได้ซอย <laughs> ผู้ใดซอย ผู้ใดบ่ได้ซอย <laughs> ผู้บางคนก็ครอบครัวอาจจะเพียบพร้อม ก็อาจจะบ่ได้ซอย ถามว่าต้องช่วยไหม ถ้าเรามีก็ต้องช่วยค่ะ ถ้าเฮาบ่มีก็ มันก็ตัวไผตัวมัน <laughs> มีหน่อยซอยหน่อย เอ้ย มีหลายก็ซอยหน่อยค่ะ มีหลายก็ซอยหลาย
ไปล้างมือก่อน
แต่ส่วนมากฝรั่งที่ไม่ได้เมียไทยนะคะ ส่วนมาก จะเป็นพ่อฮ้างพ่อหม้ายค่ะ จะมีลูกติด ไม่ได้ยกตัวอย่างอื่นนะคะ ยกตัวอย่างอีฉันเองค่ะ สามีลูกติด ทำใจนะคะเด้อ แต่แฟนฝรั่ง ภาษาบางคนภาษาอาจจะบ่แข็งแรง ความหมายอาจจะตีไปอย่างหนึ่ง เขาเว้าอย่างหนึ่ง เขาตีไปอีกอย่างหนึ่ง อันก็มีส่วนนะคะ เฮ็ดให้ผิดกันได้ เอาใจช่วยสายฝอด้วยกันนะคะ ผู้ใดมีปัญหาก็ได้ ค่อยแก้ค่ะ อดทน บ่ต้องคิดมากค่ะ ปล่อยคุยไป อิหยังจะเกิดก็ให้มันเกิด ตายไปคิดซะว่าเอาไปนำบ่ได้จักคนนั่นน่ะค่ะ อิหยังก็ได้ ปลงค่ะ อยู่ทุกวันให้มีความสุข เอาใจซอยเด้อค่ะเด้อ เห็นคลิป FC ลงก็อีตนนะคะนะ ชีวิตแต่ละคนก็บ่คือกัน ทุกคนมีปัญหาค่ะ ล่ะค่ะ ชีวิตคนเฮาก็ต้องดิ้นรนต่อไปค่ะ พลาดก็เจ็บ สำเร็จก็ดีใจนะคะนะ โอเคค่ะ บ่มีอิหยังหลาย ทักทาย เซฮัลโหลเด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ เลล่า บ๊ายบาย ฝากกดไลค์อะไรคะ
กดไลค์ กดแชร์
ไหนหน้าอยู่ไหน หน้าอยู่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อ เอากดให้มามีหน่อย